สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการทำแกงเขียวหวาน นี่ นี่ในหม้อนี้มีอะไรมั่งนะ
มีกะทิมีพริกแกง
กะทิกับพริกแกงสองอย่าง
อืมยังไม่ได้ใส่อะไร
นี่เขาเรียกวิธีการอะไรมา
เอามาผัดให้มันหอมก่อน
อ๋อ ผัด
ผัดกับกะทิให้มันหอม
อันนี้มันหัวหรือหาง
หัว
อ๋อใส่หัวเข้าไปผัด
อืม
ผัดให้เครื่องแกงมันหอม นี่ทุกคนวิธีการ ก็จะค่อยๆ ค่อยๆเปิดไฟให้มันค่อยๆร้อน ถ้าเปิดแรงมันก็จะไหม้นะทุกคน จะไหม้หม้อ นี่คือแม่ครัว มือหนึ่งของครอบครัวเรานะทุกคนนะ แล้วก็ใส่เนื้อไก่กับตีนไก่ลงไป ใส่ลงไป ปุ๊บเรียบร้อย เนื้อไก่ตีนไก่ นี่เราต้องใช้เวลานานไหมในการทำเนี่ย
ก็นานเหมือนกันพอไก่จะสุก
อืม เดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกันทุกคน ทำการคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน กะทินี่มันเป็นกะทิอะไรอ่ะ
กะทิค่ะซื้อมาจากร้านคั้นมาเลย
เขาเรียกกะทิอะไร เอ้ยไอ พริกแกง
พริกแกงเขียวหวาน
อืมเป็นพริกแกงเฉพาะของมันเลยใช่ไหม
อืม
พริกแกงเขียวหวาน ในระหว่างที่รอ หม้อกำลังเดือด เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบ ว่ามีอะไรอีก นี่ ส่วนประกอบก็มี นี่มะเขือเราก็ได้หั่น เรียบร้อย มีนี่ ใบโหระพาเด็ด เป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วเรามีถั่วงอกนี่ทุกคน แล้วขนมจีนแกงเขียวหวานมันต้องกินกับขนมจีน มันถึงจะแจ่ม กลับมาดูวิธีการทำหม้อตอนนี้กำลังเดือด ได้ยินเสียงไหมทุกคน หม้อเราก็กำลังเดือด แล้วแล้วเราจะใส่กะทิไปอีกตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันให้ พริกแกงมันหอมหน่อยก่อน
อืม พอพริกแกงหอมแล้วเราก็ใส่กะทิ ใส่ไปหมดเลยทั้งหัวทั้งหางเลย
อืม อืม
มาติดตามไปพร้อมกันท่านผู้ชม ตอนนี้ก็กำลังเดือดปุ๊บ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  ใช้ไฟกลางๆนะทุกคนนะนี่ไฟ ใช้ไฟกลางๆไม่ต้องใช้ไฟแรง เดี๋ยวมันจะไหม้ทุกอย่างมันจะไหม้ซะก่อน มีคนทำกับข้าวเก่งก็ ดีไปอย่าง ครอบครัวจะได้ไม่อด ไม่ใช่บางครอบครัวที่ว่า เอออะไรก็ซื้อเอออะไรก็ซื้อมันก็มีนะ เดี๋ยวก็ซื้ออาหารตามสั่งซื้อแกงถุง รสชาติฝีมือเขาก็จะไม่รู้เลยว่าวิธีไอ้รสชาติที่เราทำกินเองเนี่ยมันเป็นรสชาติที่ถูกปากและอร่อยมากที่สุด อ่าใส่น้ำกะทิลงไปแล้ว นี่คือหาง
อืม
อ่าใส่หางกะทิลงไป ส่วนแรกที่เราใส่หัวเข้าไปนั้นใส่เพื่อคั่ว กับ พริกแกงให้มันหอม อ่า หลังจากที่เราคั่วให้หอมแล้วเราก็ใส่
หัวกะทิ
หัวกะทิ
ลงไป
อ่า ลงไปนิดหน่อย ใส่เนื้อลงไป คั่วให้มันหอมอีก แล้วเราก็ใส่หางใส่หัวเข้าไป ไอ้ที่ว่ามันแตกมันแตกมันนี่มันคืออะไรที่เขาบอก
เขาจะเคี่ยวกะทิให้มันแตกมันแต่ที่บ้านนี่ไม่เคี่ยวกะทิแตกมันนะเพราะมันกินไม่อร่อย
อืม นะเห็นไหมสูตรเคล็ดลับแต่ละอย่างนี่มันแตกต่างกันนะทุกคน
บ้านเราไม่เอากะทิแตกมัน
อืม มันมันไม่มันไม่อร่อยยังไงแต่
มันไม่อร่อยมัน มันมันมันเกินมันมันก็จะลอยอยู่แต่ข้างบน
อืม มันจะแยกชั้นเลย
เออจะแยกชั้นมันก็ลอยอยู่แต่ข้างบนมันก็ไม่อร่อย
อ่า แต่อันนี้มันจะ รวมกันเป็นเนื้อเดียวเลย
เออนี่มันจะข้นไปด้วยกันเลยมันไม่มีมัน
อ่าเดี๋ยวไว้คอยดูหน้าตานะทุกคน มันก็จะพิเศษตรงนี้ ในการทำกับข้าวแต่ละอย่างนี้แต่ละคนก็จะมีเทคนิค ที่ไม่เหมือนกัน อย่างเราเราก็ไม่ให้มันแตกมัน เราก็จะ ให้มันอยู่เป็นเนื้อเดียวกันเลยไม่มีการแยกชั้นกัน สูตรของแต่ละบ้าน ไม่เหมือนกันเหมือนอย่างน้ำพริกกะปิที่เราได้เสนอลงไปแล้วในคลิปหนึ่ง บ้านอื่นเขาใช้มะนาวบ้านเราใช้มะขามเปียก กินแบบข้นๆไม่ได้กินแบบน้ำ อ่า มันก็เหมือนอย่างภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคกลางกินรสชาติไม่เหมือนกัน แต่ละภาค แต่ละที่ก็มีสูตรไม่เหมือนกัน ทั้งๆที่เมนูก็อาจจะเป็นเมนูเดียวกัน เรารอไปก่อนนะทุกคน แล้วเราจะใส่มะเขือได้ตอนไหนตอนไก่สุก
ให้ไก่มันสุกก่อน
อืม ไก่สุกเราก็จะใส่มะเขือ ใส่มะเขือใส่มะเขือพวง ก็เหลือขั้นตอนแค่นั้นก็เสร็จ
อืม
อืม การทำกับข้าวนี่ไม่ใช่ทำง่ายๆนะทุกคนนะ มันก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าทุกอย่างมันต้องมีเวลาของมันเวลารอ น้ำเดือดเวลารอ ผักสุก เราก็ต้องค่อยๆพิถีพิถันเราจะใส่ทุกอย่าง ไปปุ๊บๆพร้อมกันหมดแล้วรอให้เดือด ทุกอย่าง ไม่ได้กินดีเละหมด ที่เราใส่ไก่เข้าไปก่อนก็เพราะว่า
ไก่มัน
ไก่
สุกยาก
อ่ามันสุกยาก มันก็ไม่เปื่อยด้วย แต่ถ้าเราใส่ไก่กับมะเขือไปพร้อมกันมะเขือก็เละอีก อย่างนี้เราก็รอแค่ใส่มะเขือ ใส่มะเขือเสร็จ มะเขือสุกเราถึงใส่ผักเพราะว่าใส่ไปพร้อมกันไม่ได้นี่มันก็คือเทคนิค เล็กๆน้อยๆที่มองข้ามไม่ได้ อืมเหมือนอย่างเราทำแป้งโรตี เราก็ต้องใส่น้ำเท่านี้ เราต้องใส่เนยเท่านี้ เราต้อง ไว้อุณหภูมิแค่นี้ เวลาตี ก็ต้องตีอย่างนี้เวลาทอดเราก็ต้องทอดอย่างนี้ มันเทคนิคมันเล็กๆน้อยๆมันต้องค่อยๆสำหรับคนที่หัดทำกับข้าวใหม่ๆนะทุกคนนะ ก็ค่อยๆศึกษาไปทีละหน่อยทีละหน่อย ไม่ใช่ว่า มันจะทำเป็น ไปเลยทีเดียว คุณไม่มีพรสวรรค์ถึงขนาดนั้นหรอก ที่ว่าคุณทำครั้งเดียวแล้วอร่อยเลย มันก็อาจจะมีแต่ครั้งต่อไป ก็จะไม่อร่อยแล้ว อืมหอมนะทุกคนเริ่มหอมแล้ว เดี๋ยวเรารอพร้อมกัน ไป แล้วเราปรุงยัง
ยังเลย เดี๋ยวให้มันเดือดก่อน
อืม ให้มันเดือดก่อนทุกคน แล้วทำไมไม่ปรุงไปเลย
ไม่ได้
อืม นี่เป็นสูตรไม่บอกด้วย
รอให้มันเดือดก่อนแล้วค่อยปรุง
เออ ไม่บอกด้วย อ่าระหว่างที่รอทุกคน เดี๋ยวเราไป ดูอะไรกับข้าวกับปลาของเราดีกว่า นี่ นี่คือปลาทอด เรามีน้ำพริกด้วย เดี๋ยวพาไปดู ต้นม่อนเราดีกว่า ตอนนี้ม่อนกำลังแดงเลย กำลังแดงกำลังดกเลย ดูต้นม่อนแป๊บ มองเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะจับโฟกัสกันทุกคน เอ้ยไม่เห็นเลย นี่ลูกม่อนเรากำลังออก นี่ในระหว่างที่เรารอนะ คน รอให้น้ำเดือด เราก็พามาดูเนี่ย ลูกม่อน นี่เยอะแยะมากมายเลย นี่ มีกิ้งก่าเปล่าวะ จะมีกิ้งก่าไหม อืม ทนรอแป๊บหนึ่งทุกคน เดี๋ยวเราก็จะได้ดูกันนะเอาเปิดหม้อทีนี่เริ่มเดือดแล้ว เริ่มเดือดปุ๊บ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  สีเขียว สีเขียวอ่อนเลย ตอนนี้แม่กำลังล้างถั่วงอก นี่ ถั่วงอกนี่เราก็เลือกนะทุกคนเป็นถั่วงอกที่ปลูกเองไม่ใช่ถั่วงอกที่ทำเป็น อุตสาหกรรมนะเป็น อันนี้คุณลุงเขาปลูกเอง ปลูกขายทุกวันทุกวันน่ะ ซึ่งเขาไม่ได้ทำเยอะเขาทำแค่ แค่นิดๆหน่อยๆไว้ขายนี่ถั่วงอกมันจะ ถั่วงอกอันนี้มันมันไม่อะไรนะ
มันไม่มียา
เออมันไม่มียา
ไม่เขาไม่ได้แช่น้ำยา
เดี๋ยวมันจะกรอบด้วย คนกินเราจะรู้ เป็นถั่วงอกต้นต้นเล็กเหรออันเนี้ย
เอองอกตัวเล็ก
อืม
ไม่ได้แช่น้ำยา
อ่าแล้วตอนนี้ มันก็ได้เดือดแล้ว อืม แต่ไก่เนื้อมันก็จะสุกง่ายนะทุกคนเปื่อยง่ายเราก็จะแกงไม่นาน ถ้าเป็นไก่บ้านไก่โต้งนะโอ้โห เอามาแกงนี่ต้องเคี่ยวกันนานเลย ซึ่งไม่นิยมเอามาทำ เพราะว่ากระทงกะทิมันจะเป็นอื่นไป ระหว่างนี้เราก็รอ รอไปก่อนรอสักนิด เพื่อความ อะไรเพื่อความอร่อย ต้องรอให้มันเดือด
ว่ากะทิเราไม่ได้แตกมันกะทิเรามันข้นไปในตัว
นะเห็นไหม นี่มันข้น นี่มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยถ้าแตกมันจะแยกกันเป็นชั้นเลย
มันมันก็จะลอยมันก็จะไม่อร่อย
นะ อืม ใช่พอเวลาถ้ามันเหมือน มันไก่ที่มันมันเยอะๆเวลาเราต้มอ่ะมันมันก็จะลอยอยู่ข้างบนเวลาเราซดมันก็มีแต่มันนะนะ มันก็ไม่มีรสชาติ น้ำมันของไก่น้ำมันของกะทิ อืม ให้ดูสีสันและหน้าตาทุกคน นี่ดูชัดๆเลยกำลังเดือดเลย การที่จะให้มันแตกมันนี่มันต้อง
ต้องเคี่ยวกะทิ
เคี่ยวให้มันแตกเลยเคี่ยวให้มันเดือด
เออเคี่ยวกะทิให้อืมให้มันเดือดให้มันแตกมันเลย
ปุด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 ขึ้นมาเลย
บางคนที่เขาเคี่ยวให้มันแตกมันเขาเคี่ยวกะทิแตกมันเสร็จเขาถึงเอาพริกแกงลงไปผัดกับพริกกับกะทินั่นน่ะ
อ๋อ อืม
ทีนี้มันก็มันไม่ดี
อืมอืม
เรานี่ไม่ไม่ได้เคี่ยวกะทิเอากะทิใส่พริกแกงใส่เลย
อืม เคี่ยวไปพร้อมกันแค่ให้มันหอมแค่นั้นเอง
เออให้ผัดพริกแกงให้มันหอมแค่นั้นเอง
มันเข้ากัน อืม มองดูก็เหมือนง่ายๆนะทุกคน แต่มันก็ต้องมีเทคนิค เทคนิคเล็กๆน้อยๆถ้าคนทำกับข้าวไม่เป็นนี่ก็จบเลย แต่ถ้าคนมีพื้นฐานอยู่แล้ว มันก็สามารถเอาไปปรับแปลงปรับเปลี่ยนเทคนิค เหมือนที่ผมทำโรตีครั้งแรกอะทุกคน เราก็ดูจาก ดูจาก เจ้านั้นเจ้านี้แล้วก็เอา มาปรับเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ให้มันเกิดสิ่งที่ดีขึ้น มันก็จะกลายเป็น signature ของเรา อืม ใส่ลงไปแล้ว ใส่มะเขือกับมะเขือพวงลงไปแล้ว อืมต่อไปก็เราก็รอแค่มะเขือสุก
หลานเราชอบกินมะเขือนะเราเลยใส่มะเขือเยอะ
อืม เราก็ใส่ตามใจคนกิน ใครกินอะไรก็ใส่อันนั้นอะเยอะหน่อย หึเสียงอะไรวะ เอ๊ะเสียงอะไร โอ้ เข้ามาป่วนแล้วก็ไป อืม ใส่หมดแล้วก็คน นี่เป็นคลิปวิดีโอแบบเรียวๆนะทุกคนไม่มีการตัดต่อ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วย
เห็นเปล่ากะทิเราไม่ได้แตกมันเนี่ย
เนี่ย
กะทิเรา
อ่า
ข้นๆ
คนเลย อ่าที่แตกมันมันก็จะลอย อ่า ทีนี้เราก็จะมาปรุงกันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บ อ่าใส่น้ำตาลปี๊บลงไป น้ำตาลปี๊บนี่เป็นน้ำตาลอะไรเนี่ย
น้ำตาลมะพร้าว
อืมเป็นน้ำตาลมะพร้าว อ่าใส่น้ำปลาลงไป อันนี้อะไร
ผงชูรสหน่อยนึง
ผงชูรสอืม เครื่องปรุงมันก็มีแค่นี้
มีแค่นี้ ทีนี้ก็ชิมให้มันได้ที่
น้ำตาล อ่า น้ำตาล
อืม
ผงชูรส
น้ำปลา
น้ำปลา
แค่นี้แหละ
อ๋อ ความหวานความมันก็อยู่ที่กะทิ
ที่กะทิ
อ่าเครื่องปรุงไม่เยอะ ที่เหลือเราก็รอแค่มัน
ให้มันสุก
มันสุก ก็ใช้ได้
อืม
ส่วนใคร อยากกินรสชาติไหนก็ปรุงเอาเองตามปาก นี่ก็แค่นั้น อยากกินเค็มก็ใส่น้ำปลาเยอะ อยากกินหวานก็ใส่น้ำตาล แค่นั้นก็จบ นี่ก็รสชาติถือว่าเป็นอันเรียบร้อย
อืมพอดี
เหลือแค่มะเขือสุก
รอมะเขือสุกแค่นั้นเอง
อืมใส่ผัก
รสชาติอร่อยแล้ว
นี่ ดูสีสันหน้าตา ตอนนี้มะเขือมันก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ เพราะว่าเราเพิ่งจะลง เดี๋ยวรอให้มันสุกมันเดือด ก็เป็นอันเสร็จสิ้น อ่าโอเคทุกคนแล้วก็เหลือก็แค่ ให้มะเขือสุก
อ่า
แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไป
โหระพาก็เสร็จ
ก็เสร็จเรียบร้อยที่เหลือก็กินได้
อืม รอให้มะเขือสุกก่อน
อ่าใครอยาก เอาไปทำก็เอาไปทำตามได้นะครับไม่มีลิขสิทธิ์ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ